สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เปียวจะเอาอีหยังมาอวดทุกคนเนาะค่ะ อันนี้เป็นดอกไม้นะคะ ที่หลานสาวแล้วก็น้องเนาะค่ะน้องๆมาหา เอามาให้เปียวนะคะเดี๋ยวเปียวจะให้เบิ่งนะคะ อันนี้จะเป็นดอกแพนซี่เนาะค่ะ แพนซี่ ดอกแบบนี้จะเป็นดอกขนาดเล็กแล้วก็ ดกอะค่ะ สวยงามนะคะเปียวชอบดอกขนาดเล็ก อันนี้ก็จะเป็นอันดอกโพสเนาะค่ะโพสลีเลีย ดอกอันนี้สามารถเอาหัวไปปลูกฝังดินไว้แล้วก็จะเกิดเองทุกปีนะคะเนี่ยค่ะในช่วงเทศกาลกินไข่เฉลิมฉลอง แสงสว่างสินะคะ เขาจะนิยมปลูกกัน นะคะ หลานสาวเอามาฝากนะคะน้องๆเอามาฝาก เนี่ยค่ะกระถางนี่ก็ เขาผสมปลูกมาให้เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะเป็น อาชีพเก่าที่เปียวเคยเห็นนะคะ เปียวกับปลูกดอกไม้แบบนี้แหละค่ะ เป็นไงคะทุกคนสวยหรือเปล่า สวยหรือเปล่าคะ <laughs> คนยุคนี้เขาจะนิยมเปลี่ยนดอกไม้ทุกเทศกาลนะคะ เดี๋ยวเปียวจะพาทุกคน ออกไปชมบรรยากาศข้างนอกนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ ประมาณ 10 องศานะคะ โอ้ยดอกไม้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเปียวจะพาทุกคนเบิ่งดอกไม้นะคะ ดอกหยาดหิมะเนาะค่ะ ถ้าแปลตรงตัว เป็นภาษาไทย <laughs> เขาคือแบบสีขาวคือหิมะแล้วก็ ดูเป็นหยด <laughs> สวยอะค่ะ เขาเกิดเองทุกปีเปียวชอบมากเลย มีอยู่อุ้มเดียวค่ะอุ้ยคุณนะอุ้มที่ซองบันไดเปียวเคยขุดหัวเขาแล้วไปอยู่บนพุ่นนะคะ กำลังโผล่แตกออกมาอีกแล้วเปียวฝังหัวไว้ <laughs> อันนี้ค่ะ ทุ่มพรดอกทิวลิปเนาะค่ะ ขึ้นมาแล้ว นี่ก็สโนว์ดขึ้นมาอีกแล้วโอ้หิมะกำลังเริ่มละลายค่ะทุกคน สวยงามไปอีกแบบ เดี๋ยวเข้ามาในห้องเก็บของค่ะทุกคนเต็มไปหมด ไม่ติดบุนี่ติดอยู่แล้วค่ะทุกคนเบิ่งหกแน่ได้ค่ะในห้องเก็บของ เป็นห้องเก็บของเก่านะคะเปียวบ่เสียดายเปียวก็เลยบ่เอาทิ้งนะคะทุกคนเปียวก็มาเบิ่งพืชพันธุ์ของเปียวนะคะว่าเหลืออีหยังแน่พูดแล้วค่ะเต็มไปหมดมีคนซื้อมาให้หลายมากแต่เปียวทันได้ปลูกนะคะเปียวก็จะมาตรวจสอบเบิ่ง นี่แหละค่ะทุกคนเดี๋ยวเปียวจะให้ทุกคนเบิ่ง ต้นผักเปียวนะคะนี่เขาก็แตกโอ้ยทุกคนเบิ่งกระเทียมป่าเปียวมาแล้วค่ะทุกคน แสดงว่าอันมีนกมาแซะแซะกินนี่นะคะเนี่ยหัวโพเลย นี่ต้นกระเทียมป่าเปียวค่ะทุกคนโอ้ยเปียวดีใจจังเลยค่ะทุกคน โอ้ยภูมิใจอ๋อ
สวัสดีจ้าทุกคนเจอกับช่องสาวอีสาน Life in Sweden อีกแล้วนะจ้าเปียวที่สวีเดนเนาะค่ะวันนี้เปียวก็จะมาเล่าถึงลูกติดตามแม่มาสวีเดนเนาะค่ะเนาะ ลูกติดตามแม่มาสวีเดนเนี่ย แต่ละคนแต่ละครอบครัวก็จะแตกต่างกันไปเนาะค่ะ อยู่กับครอบครัวนั้นๆแล้วก็ สถานที่นั้นๆนะคะ เพราะว่าถึงจะเป็นประเทศเดียวกัน ในตำบลที่เราอาศัยอยู่หรือว่า บริเวณที่เราอาศัยอยู่นะคะ เขาจะมีงานหรือว่า อาชีพอิหยังซี้นะคะเนาะสำหรับเปรี้ยวเลยเปรี้ยวจะพูดถึงหลานตัวเองแล้วก็เพื่อนตัวเองเนาะค่ะเนาะ คนที่พาลูกติดตามมาอาศัยอยู่กับแม่เนี่ย ลูกติดตามแม่มาอยู่ในสวีเดนเนี่ย เป็นจั่งใดแหน่เขาเฮ็ดอาชีพหยังเขาเรียนอิหยังถ้าเด็กน้อยมาในช่วง9 ขวบนะคะ เด็กน้อย9 ขวบส่วนมากก็จะมาเรียนพื้นฐานนะคะ เรียนพื้นฐานเหมือนเด็กฝรั่งทั่วไปแล้วก็ จะง่ายแน่เพราะว่าเด็กช่วงอายุ9 ขวบนี่จะแบบว่าก็ยังได้เข้าประถมนะคะแล้วก็ได้เรียนรู้อิหยังเหมือนคนนี้แล้วเขาก็จะไวแน่นะคะ แล้วก็เขาก็จะคอยดูนะคะว่าเด็กน้อยนะต้องการไปใน สายอาชีพใดแล้วก็หรือเขาต้องการจะเป็นอีหยังสินะคะ อายุเขาจนถึง 18 ปีนะคะค่าเรียนแล้วก็การรักษาพยาบาลจะฟรีทุกอย่างนะคะ รวมถึงหมอฟันนะคะ เขาก็จะรักษาฟรีนะคะ เขาก็จะสนับสนุนนะคะ เป็นอย่างที่ค่อนข้างดีมากนะคะ แล้วก็จะได้ เงินที่ ไปโรงเรียนแล้วก็จะได้เงินอันที่บ่มีพอจังซี่นะคะ เขาก็จะมีให้นะคะก็ บ่ค่อยหลายดอกค่ะ แต่ก็พอ เป็นเงินช่วยเหลือนะคะ ก็เป็นอย่างที่ค่อนข้างดีนะคะ เขาก็จะสนับสนุนเด็กนะคะในประเทศสวีเดน แต่สำหรับคนที่เด็กน้อยอายุ 15 ปีนะคะ 15 ปีที่เรียนจบอันขั้นมัธยมมาแล้วนะคะ ก็จะมาเรียนเขาก็จะมีให้เลือกอยู่2อย่างนะคะ แถวเขตที่เปียวรู้จักเนาะค่ะเนาะแถวเมืองที่เปียวอยู่แล้วก็ใกล้เคียงนะคะ เขาก็จะให้เด็กน้อยไปเรียนรวมกับ วัยรุ่นนะคะ หรือว่าเรียนกับผู้ใหญ่เหมือนกศนนั่นเองนะคะก็อันดับแรกเลยเขาก็จะไป พบปะผู้ปกครองแล้วก็เอาล่ามมาให้คุยกับเด็กน้อยนะคะ ว่าเด็กน้อยต้องการเรียนอีหยังต้องการเฮ็ดอีหยังเสร็จแล้วเขาก็จะให้เด็กน้อยไปฝึกเรียนประมาณเดือนหนึ่งถึง3 เดือน แล้วก็เบิ่งความ น่าจะเป็นนะคะ ว่าเด็กน้อย ถนัดไปด้านใด ถ้าเกณฑ์ความรู้ของเด็กน้อยที่สามารถจะเรียนร่วมกับเพื่อนๆรุ่นเดียวกันได้ เขาก็จะให้ไปเรียนจังซี่นะคะ แต่ถ้าเด็กน้อยมีความคิดเห็นว่าอยากเรียนแบบกศนเรียนแบบผู้ใหญ่ที่เปี่ยวเรียนจังซี่นะคะ SFI för invandrare คือภาษาสวีเดนเบื้องต้นจังซี่นะคะ เขาก็จะสนับสนุนนั่นคือเหมาะสำหรับคนที่อยากทำงานแล้วก็เรียนไปด้วยจังซี่นะคะ เขาก็แล้วแต่เด็กน้อยนะคะ ความสมัครใจของเด็กน้อยเป็นอันดับหนึ่งเนาะค่ะ คนอยู่นี่เขาจะคิดแบบนั้น นั่นแหละค่ะเขาก็เล่นหลังจากที่หลานสาวเปียวมาเนาะค่ะ ที่เปียวเคยเล่าให้ฟังว่าหลานสาวมาเที่ยวตอนเขาอายุ15มาเที่ยวช่วงหน้าร้อนก็มาหาเปียวแน่ไปหายายเขานะคะน้องสาวเปียวก็พาเที่ยวเนาะค่ะเนาะ แล้วหลานชอบนะคะ ก็เลยอยากมาอยู่ก็เลยขอแม่ว่ามาอยู่ด้วยได้หรือเปล่าเมื่อก่อนหลานบ่อยากมานะคะ ตอนนี้เขาอยากมาเฮาก็ดีใจเฮาก็ยินดีนะคะเฮาบ่บังคับลูกหลานนะคะ เขาว่าเขามานะคะ ทุกคนเขาก็อยากเฮ็ดวีซ่ามาอยู่ต่อมาอยู่นี่มาเรียนหนังสือ เขาก็ได้มานะคะ เขารอวีซ่าทั้งหมด7เดือนแล้วก็รอการ์ดอีกประมาณ3-4อาทิตย์นะคะ เขาก็ได้แล้วเขาก็มา แล้วก็ไปหาโรงเรียนเรียบร้อยแล้วแล้วก็ครูเขาก็ถามนะคะว่าต้องการเรียนอีหยังนะคะหลานเปียวก็จะ เขาอยากเรียนแล้วเขาก็อยากทำงานไปด้วยนะคะ เขาเห็นแม่เขาเฮ็ดงาน เขาก็อยากเฮ็ดงานแบบแม่เขา ครูก็เลยว่าโอเคนะคะ ก็ดีใจนะแม่ค่ะ แฟนเปียวตื่นเต้นหลานมา แฟนเปียวก็เตรียมคอมพิวเตอร์น้อยๆไว้ให้หลานด้วยค่ะ ว่าไว้ถ้าเรียนเด้อลูก แล้วก็เฮ็ดภาษาไว้ให้หลาน แล้วก็ตั้งชื่อนั่นชื่อนี่ให้หลาน ดีใจนะคะ คนอยู่นี่เขาจะสนับสนุนเด็กน้อย ถ้าเด็กน้อยชอบ เด็กน้อยชอบเรียนจังซี่นะคะ เขาก็ได้คอมจากลุงเขา เขาก็ แม่เขาก็ถ่ายรูปมาให้เบิ่งนั่งพักเที่ยงเฮ็ดงานก็นั่งเล่นหน้าคอม <laughs> ลุงเพิ่นก็ถามได้หลานเฮ็ดอีหยังล่ะเฒ่าเพิ่นก็เลยว่า สงสัยเขาเบิ่งหนังมั้งเขารีแลกซ์หัวสมองไงว่าจังซี่ถึงเวลาเรียนน่ะเขาก็สิเรียนเองน่ะล่ะไปเลยว่าจั่งซี้คือลุงก็ลุ้นไปด้วยนะแม่ค่ะก็ตื่นเต้นลูกหลานมาจั่งซี้เนาะค่ะเนาะเฮาก็ดีใจนะคะ การที่เฮาอาศัยอยู่ในเมืองนอกอะบ่ว่าจะเป็นเปรี้ยวแล้วก็น้องสาวเนาะค่ะเนาะ แล้วก็น้าจั่งซี้นะคะเฮาอยู่นี่เฮาอดทนอยู่นี่เพื่อที่จะ เป็นพื้นฐานเป็นรากฐานให้แข็งแรง แล้ววันหนึ่งในอนาคตถ้าญาติพี่น้องหรือลูกหลานอยากมาทำงานมาใช้ชีวิตอยู่นี่หรืออยากมาเที่ยว มันก็เป็นการง่ายสำหรับเขาจั่งซี้นะคะ เปรียวซื้อบ้านซื้อซองไว้นี่ก็บ่แม่นหยังค่ะ ในอนาคต หลานชายเปียวเคยว่า ผมอยากกันมาเยี่ยมป้า ผมจะมาได้หรือเปล่าครับบอกได้แต่บักหลาต้องเรียนหนังสือจั่งซี้นะคะทุกคนหมายถึงว่าอยากให้หลานเรียนภาษา แล้วก็ถ้ามามันก็จะมาให้มาเห็นทิวทัศน์มาอยู่จักช่วงหน้าร้อนจักเดือนหนึ่งถ้าเขาชอบ ในอนาคตมันก็เป็นเรื่องของเขาเขาก็จะปลูกฝังเขา เขาทำได้ที่เขาทำนะคะเพื่อกันเล่าให้ฟังนิดนึงเนาะค่ะก็ดีใจนะแม่ค่ะหลานสาวอายุ15-16มาแล้วก็อยากเฮ็ดงาน ได้ลองเฮ็ดงานนางเมื่อยหลายล้างสกิดมาเนาะค่ะ ป้าคะนวดให้หนูได้ไหม นวดให้หนูได้ไหมคะหนูเหนื่อยมากๆเลยค่ะ เขาทำงานเขาอยากเฮ็ดเขามีความสุขจังซี่นะคะ ฝรั่งเห็นฝรั่งก็ยังย่องว่าอู้ยเด็กอายุแค่นี้คือหูความแท้ลูกหลา คือฝรั่งเขามักนะคะแบบเด็กน้อยที่อยากเฮ็ดอยากนั่นอยากนี่แบบบ่ได้อยากวิ่งเล่นตามทั่วไปจังซี่นะคะถามว่าเขาไปบ่ไปเด้อค่ะ แม่เขาพาเขาไปเรื่อย คือจังมาหาป้าจังซี่นะคะเปียวก็ห่วงหลานโอ้ยหลานสิหนาวบ่น้อขี่สกูตเตอร์ ที่ใดได้หลานสาวเจ้าของมักค่ะ ลางเทื่อเฮ็ดงานเลิกแม่พาจวดไปเล่นช้อปปิ้งไปกินชาเขียว แม่ก็พาลูกไป นี่แหละค่ะ เขาก็มีความสุข เด็กน้อยเขาอยากเฮ็ดอีหยังเฮาก็ support เขาเฮาเป็นแม่เป็นป้าเนาะค่ะเนาะเฮานับมื้อเฒ่าไปหน้าสิ่งที่เฮาสิเฮ็ดให้ลูกให้หลานได้ก็คือ สร้างอันอาชีพแล้วก็สร้างอัน ประสบการณ์ให้เขาเองเพื่อที่จะให้เขาเรียนรู้เฮาบ่บังคับลูกหลานเด้อค่ะ เขาอยากเฮ็ดหยังปล่อยให้เขาเฮ็ดอิสระเฮาก็อยู่ข้างหลังคอย support ว่า อันนี้ผิดอันนี้ถูกถ้าเฮาบังคับลูกหลานว่าอย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนั้นเขาจะบ่ รู้นะคะ เขาจะบ่เรียนรู้ชีวิตเลย การที่เฮาใช้ชีวิตมาเปรี้ยวใช้ชีวิตมาตั้งแต่อายุ15ออกจากบ้าน จนเปรี้ยวมาเมืองนอกจังซี้นะคะเปรี้ยวก็เติบโตด้วยตัวเองคือข้อผิดพลาดในชีวิตตัวเอง แล้วก็เรียนรู้ว่าอันนี้ผิดอันนี้ถูกจังซี้นะคะเฮาก็เป็นแบบอย่างเป็นการนำทางให้เขานะคะ แล้วก็ผลักดันลูกหลานอยู่ข้างหลังนะคะ ถ้าเขาสามารถเลี้ยงชีพหรือดูแลตัวเองได้จังซี้นะคะเฮาก็ดีใจนะแม่ค่ะเปรี้ยวก็ภูมิใจหลานมาให้เฮ็ดงานนะคะทุกคนฮู้ความคือหยังนี่เด้ค่ะเปรี้ยวก็ดีใจนะแม่ค่ะไม่ว่าเพิ่นใดลูกสนุกหรือเปล่าสนุกมากเลยนะคะป้าเพิ่นว่าเพิ่นมักเพิ่นม่วน แล้วก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี้คิดเองเป็นนะแม่ค่ะ แบบบ่ต้องบอกแม่เขาก็ปล่อยอิสระนะคะ ว่าเธออยากเฮ็ดหยังเธอก็เฮ็ด ถ้าสงสัยก็ถามแม่จั่งซี้นะคะ เขาสิแอบสังเกตว่าแม่เขาเฮ็ดอิหยังพนักงานเฮ็ดอิหยังแล้วเขาก็จะเฮ็ดตาม ถ้าเขา คือเขาคิดเองเป็นนะแม่คะอายุ15 16คิดเองเป็นว่าเอออันนี้สมควรจะเป็นอันนี้อันนั้นอันนี้บ่แม่นย่องหลานเจ้าของเด้อค่ะปลื้มใจนะแม่คะ <laughs> เพราะหลานฮู้ความก็เลยว่าอดทนเอาเด้อลูกเหนื่อยก็อดเอา แต่ถ้าเมื่อยมื้อใดอยากพักก็จั่งพักจังซี้นะคะ หนูอยากทำงานเก็บเงินแล้วจะได้ไปท่องเที่ยวกับแม่จังซี้นะคะ คือความฝันของเขาเขาอยากไปเที่ยวนั้นเที่ยวนี้ เขามาเห็นแม่เขาลำบาก เขาว่า แม่เขาลำบากจังซี้นะคะ ทุกคนคิดเบิ่งว่าทำงานตั้งแต่เช้ามันต้องตื่นแต่เช้าเตรียมตัวก่อนจะเข้างาน8โมง9โมงเนาะคะเขาก็ต้องตื่นแต่เช้าสัก2ชั่วโมง เขาก็มาเตรียมเฮ็ดอาหารกับแม่เขาบางวันเลิกงานมาแม่เขาเข้างาน เขาเลิก4โมงแลงแม่เขากว่าจะปิดร้านกว่าจะหยังก็6โมงแลง เขาก็ฟ้าวเข้ามาในบ้าน มาล้างถ้วยล้างบ่วงไว้ท่าแม่เมื่อคืนก็โทรไปเฮ็ดหยังกันลูก ทำน้ำพริกอ่องค่ะป้าซอยแม่เฮ็ดกับข้าว <laughs> เปรี้ยวละดีใจนะแม่ค่ะเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็เป็นลางเที่ย เว้าง่ายๆแบบ สิ่งหนึ่งเลยที่เราภูมิใจนะคะเราบ่เสียแรงที่เราแบบพร่ำสอนลูกหลานว่า ลูกหลานจะต้องจั่งซี้จั่งซี้ดูแลเจ้าของเด้อ เราตามใจลูกหลานนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ให้เขาเรียนรู้เฮ็ดงาน ว่าค่าของเงินมันหายากขนาดใด มันก็เป็นผลดีของเขานะคะ ยิ่งเขาเรียนรู้ชีวิตไว อนาคตของเขา เฮาก็บ่ต้องห่วงซี้นะคะ ก็คือจั่งหลานชายเปรี้ยวล่ะค่ะ อยากเฮ็ดน้ำปลาร้าเปรี้ยวก็เฮ็ดให้นะคะ ผลตอบรับในอนาคตเป็นแบบใดนั้น เฮาก็ต้องปล่อยไปในทิศทางของเขา เฮาบ่สามารถบังคับคนทุกคนให้เฮ็ดในแนวทางของเฮาได้ เฮาก็แค่ยื่นโอกาสให้เขา แล้วก็ซัพพอร์ตเขาอยู่เบื้องหลัง นี่แหละค่ะ คือชีวิตของสาวอีสานนะคะ ก็เป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อจ้ะ ถ้าผู้ใดชอบในการนำเสนอเรื่องราวพวกนี้ก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อค่ะ เปรี้ยวจะได้มีพลังแรงใจทำคลิปต่อไปนะคะ เปรี้ยวก็จะได้นำเสนอออกมานะคะ ถ้าผู้ใดชอบแบบนี้ก็อย่าลืมติดตามและกดเป็นกำลังแรงใจให้ กดแชร์กดไลค์ให้เปรี้ยวแหน่เด้อจ้า ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้ง มีความสุขในเทศกาลสงกรานต์นี้เด้อจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย